สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Today Variety มาพบกับแอดมินตั้มชวนคุยเช่นเคยนะครับ คืนนี้นะครับอ่าคลิปนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายที่ผมจะอยู่บ้านสวนแล้วนะ เดี๋ยวต่อไปก็คงไปที่สตูดิโอเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ขอแจ้งเรื่องไว้สักนิดนึงผมกลัวว่าจะไม่ได้ทำคลิปนะครับ ก็คือวันศุกร์เนี่ยผมจะเดินทางไปที่ที่ดินของเราขวัญก็คือไปไปทำเรื่องที่ดินนะฮะแล้วก็จะเดินทางไปเพชรบูรณ์ในวันศุกร์เลย แล้วก็ทำงานวันเสาร์นะครับ ถ้าพอมีเวลาอาจจะอยู่อีกสักวันหรือสองวันแล้วก็กลับมา เพราะฉะนั้นผมไม่แน่ใจว่าในช่วงเสาร์อาทิตย์นี้ผมจะได้ทำคลิปหรือเปล่านะครับ ก็ขออภัยด้วยกันแล้วกันนะครับ เอาละในเรื่องราวของคลิปนี้นะครับ มันเป็นเรื่องราวที่สืบเนื่องมาจากคลิปของพี่เต้จำพี่เต้อาชีวะได้ไหมครับ อาชีวะราชภักดีนะครับ ที่เขาได้ทำการดำเนินเรื่องนะครับ เกี่ยวกับชาวต่างด้าวโดยเฉพาะผมไม่ได้เฉพาะเจาะจงไปที่ชาวพม่านะ ผมเชื่อว่าพี่เต้เองก็ไม่ได้เฉพาะเจาะจงแต่ณปัจจุบันเนี้ยเรื่องของชาวพม่ามันค่อนข้างดัง เพราะฉะนั้นเขาอาจจะจับนะครับบางเรื่องของชาวพม่าก็เป็นไปได้นะครับ ซึ่งสื่อคลิปสืบเนื่องมาจากตรงนั้นก็คือว่าพี่เต้เขาได้ไปดำเนินเรื่องเกี่ยวกับชาวต่างด้าวหรือชาวพม่าที่เรียกร้องสิทธิให้เท่าเทียมกับคนไทย ซึ่งเขาต้องการอยากจะให้มีการพิจารณาหรือว่าทักท้วงนะครับในเรื่องของชาวพม่าที่ทำผิดกฎหมายหลายๆอย่างนะครับ รวมไปถึงลาวแล้วก็กัมพูชาด้วย ทีเนี้ยมันมีคลิปนะครับของชาวพม่านะครับ สาวคนหนึ่งที่ออกมาตอบโต้นะครับ การกระทำของพี่เต้ด้วยนะ การกระทำของพี่เต้ที่ไปสถานทูตหรือว่าไปที่กงสุลของพม่าในวันนั้นนะครับ ทีเนี้ยมันเป็นเรื่องที่แบบว่าเออคือเหมือนเหมือนเธอจะพูดอะไรบางอย่างแต่ผมอยากให้ทุกคนได้รับรู้รับทราบรับฟังกัน ก็เลยจะเอามาให้ทุกคนได้ฟังไปพร้อมๆกันนะครับ อย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะแจ้งเตือนคลิปต่างๆที่จะเข้ามาถึงพร้อมทั้งอย่าลืมไปกดติดตามเพจเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกัน แล้วก็ถ้าหากใครต้องการวิทยากรสามารถปรึกษาได้ฟรีนะครับ ขอบคุณมากครับเพื่อนๆครับคลิปที่เพื่อนๆจะได้ชมต่อไปนี้นะ เพื่อนๆพยายาม ผมอยากให้เพื่อนๆพยายามวางตัวเป็นกลางไว้ก่อนนะ ก่อนที่จะพิจารณาถึงอะไร แล้วก็เดี๋ยวเรากลับมาฟังผมพูดก่อนนะ แล้วค่อยพิจารณาอีกทีหนึ่งครับ อันนี้เห็นเหมือนเห็นต่างอย่างไร ไม่มีใครถูกไม่มีใครผิด เพราะฉะนั้นผมขอย้ำเหมือนเดิมนะครับ กับการแสดงความคิดเห็นในคลิปนี้นะ พยายามเปิดกว้างของทุกๆคนด้วยนะใครที่อาจจะไม่ได้มีความคิดเห็นที่ตรงกัน เพราะฉะนั้นก็พยายามยอมรับความคิดเห็นของเพื่อนด้วย ถือว่าเป็นเรื่องของการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูคลิปนี้นะครับ ที่เธอคนนี้เป็นหญิงสาวชาวพม่าที่จะออกมาตอบโต้ในส่วนของการกระทำของพี่เต้ในวันนั้นที่ไป เรียกร้องนะครับ หรือว่าร้องเรียนไปยังสถานทูตของพม่านะครับ ดูซิว่าน้องเขาจะพูดว่าอย่างไรบ้าง เราไปรับชมกันเลยครับ
ที่เห็นคลิปหนึ่งอะที่คนไทยไปประท้วงหน้าสถานทูตพม่าเนาะเออก็เลยอยากมาบอกว่าทำไมหรอทำไมต้องให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นด้วยเนาะไม่เข้าใจอะถ้าเอ่อพวกพี่ถ้าอยากเอาผิดคนไหนก็ต้องไปจัดการกับคนนั้นใช่ไหมมันไม่ไม่เอาไม่ควรจะเอามารวมทั้งหมด ใช่ไหมคนพม่าเขาคนที่ไม่ผิดอ่ะเขาจะเสียใจ คนที่เขาไม่ได้ทำอะไรแล้วอยู่เฉยๆเขาก็มาเอ่อคนอีกคนอีกกลุ่มหนึ่งเขาจะมาโยงท่อให้เราใช่ไหมคนที่ไม่ผิดเขาเสียใจคนที่ไม่ผิดเขาน้อยใจเขาไม่อ้าไม่กล้าออกไปข้างนอกไม่กล้าไปซื้อของ นะคะ เอ่อมันมีหลายอย่างปัญหามีหลายอย่างนะคะมันต้องแบบแก้ไขแบบว่าแก้ไขแบบ อ่าแก้ไขแบบคนมี มีความฉลาดมากพอไม่ใช่แก้ไขแบบอารมณ์นะคะไม่ใช่แก้ไขแบบอารมณ์ เอ่อขอโทษด้วยนะคะขอโทษขอโทษถ้าพูดผิดไปขอโทษด้วยอยากจะพูดมากแต่พูดแบบว่า พูดไม่ค่อยเอ่อพูดไม่ค่อยแบบว่าตรงกับที่เราอยากบอกเท่าไหร่นะคะเพราะว่าพูดภาษาไทยไม่ค่อยกินเพราะว่าเรากินเป็นคนพม่านะคะเอ่อก็เลยอยากมาบอกแค่นี้ก่อนนะแล้วพูดผิดไปก็ขอโทษด้วยเอออย่าให้ยกเลิกจริงๆอ่ะอย่าให้ยกเลิกที่ประท้วงอยู่ตอนนี้เพราะว่าไม่อยากให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นเพราะว่าคนพม่าที่จะ เอ่อคนพม่าทุกคนที่จะจะออกไปจากประเทศไทยเนี่ยมันยากมากนะสำหรับเรื่องเนี่ยมันไม่เป็นไปไม่ได้ เพราะว่า ถ้าจะประเทศเราดีขึ้นเมื่อไหร่ประเทศพม่าจะจะเจริญขึ้นดีขึ้นเมื่อไหร่เราจะ พวกคนคนไทยไม่ต้องบอกสักนิดเลยเราจะกลับทีเดียวเลยไม่ต้องมีใครมาบอกว่าให้เรากลับ เราจะ เอ่อมีแต่คนอยากกลับตอนนี้มีแต่คนอยากกลับมากอยากกลับประเทศเราอยากไปอยู่กับประเทศเราสุขสบายใช่ไหมแต่ก็มีความจำเป็นต้องมาอยู่ที่ไทยสักพักหนึ่งขอให้เข้าใจทุกคนนะคะขอบคุณค่ะขอโทษด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ทีนี้ผมอยากให้เพื่อนๆพิจารณาอย่างนี้ครับ อยากให้พิจารณาเป็นข้อๆอย่างนี้นะครับ กับคำพูดของน้อง ถามว่าน้องเขาพูดเหมือนจะดีไหม คือน้องเขาเหมือนจะน่าจะพูดดีแต่ว่าเรียบเรียงคำพูดคำจาอะไร ไม่ค่อยถูกเนื่องจากว่าเขาไม่ใช่เจ้าของภาษา แต่เขาก็อยู่เมืองไทยน่าจะนานนะ เพราะว่าเวลาเขาพูดภาษาไทยเนี่ยค่อนข้างชัดเจนมากๆ แต่เหมือนคำบางคำเนี่ยเขาแบบ สื่อความหมายที่ดูกำกวมเหลือเกินนะ คือมันทำให้ทุกคนเข้าใจผิดได้นะเอาล่ะ สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกก็คือว่า อย่างแรกเลยนะ ถ้าน้องจะพูดเรื่องเหตุการณ์นี้ เหตุการณ์นี้มันจะไม่เกิดขึ้นเลย ถ้าไม่มีพม่าบางกลุ่มบางคนเนี่ยทำในเรื่องของเถื่อนถอยไม่มีมารยาททางสังคมไร้ซึ่งสำนึกจิตสำนึกที่ดีนะครับ น้องน่าจะได้เห็นข่าวหลายๆข่าวแล้ว เพราะฉะนั้น ประการแรกเลยคือถ้าพวกน้องนะไม่ได้ทำในสิ่งนี้คืออ่าแรงงานพม่าบางส่วนเนี่ยถ้าไม่ก่อเรื่องในประเทศไทยถามว่า พี่เต้เขาจะไปไหม เขาจะไปสถานทูตไหม เพียงข้อนี้ข้อเดียวผมว่ามันจบทุกเรื่องที่น้องพูดเลยนะครับอย่างที่สองอยากจะฝากบอกน้องไปนะว่าน้องอย่ามาบอกคนไทยครับเพราะว่าคนไทยไม่ใช่คนก่อเรื่องเพราะฉะนั้นสิ่งหรือคนควรที่จะบอกมากที่สุดคือพวกพม่าของน้องเองต่างหากที่เป็นแรงงานที่มาอยู่ในประเทศไทยแล้วทำเรื่องจิตไร้จิตสำนึกในเมืองไทยเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่ควรจะบอกคือน้องไปบอกพวกของน้องดีกว่านะครับถ้าไม่อยากให้เกิดขึ้นน้องก็อยู่เงียบๆอยู่ดีๆอย่าแสดงตัวให้มันโฉงฉางดูน่าเกลียดน่ารังเกียจนะครับหรือว่าทำอะไรที่มันไม่คุ้มกับชีวิตผมเชื่อว่ามีหลายคนที่รู้สึกกับคำคำนี้ก็คือว่าเขาบอกว่าการแก้ไขปัญหาแบบนี้เป็นการแก้ไขปัญหาโดยความ คนไม่ฉลาดในการแก้ไขโอ้โหผมเชื่อว่าหลายคนพอฟังแล้วเฮ้ยน้องเขาตอบว่าคือจริงๆผมมองได้สองด้านนะคือน้องเขาพูดไม่เป็นหรือเขาพูดเป็นแล้วแบบเหมือนตั้งใจพูดหรือไม่ได้ตั้งใจพูดหรือเปล่าก็ไม่รู้หรือเขาพูดไม่เป็นอาจจะใช้คำที่ไม่เหมาะสมก็เป็นไปได้นะอันนี้ผมมองไว้สองอย่างนะเพราะฉะนั้นแล้วน้องต้องระวังคำพูดที่ดีถ้ารู้สึกว่าตัวเองยังพูดไม่ได้ควรเขียนนะเขียนออกมาเป็นภาษาไทยก่อนแล้วค่อยพูดอาอาจจะถามเพื่อนคนไทยว่าพูดแบบนี้ได้ไหมเหมาะสมหรือเปล่าอะไรเงี้ยน้องควรเตรียมนะครับน้องควรเตรียมเพราะว่าลักษณะการพูดในลักษณะนี้มัน มันล่อแหลมมากน้องคิดไปพูดไปเนี่ยมันล่อแหลมมากนะครับอันนี้ทำให้คนไทยหลายคนไม่สบายใจได้นะอันนี้เตือนนะถ้าน้องได้เห็นคลิปนี้แล้วเนี่ยน้องต้องเข้าใจเรื่องนี้เรื่องที่สี่นะเรื่องที่สี่คือน้องบอกว่าคนพม่าไม่ได้อ่าจะกลับจากไทยไปพม่าเนี่ยน้อยมากต้องรอให้พม่าเนี่ยคือดีขึ้นมีความเจริญมากขึ้นสิ่งหนึ่งมันทำให้เห็นชัดในคำพูดนี้ก็คือว่าแสดงว่าทุกคนที่เป็นชาวพม่ามาขายแรงงานในประเทศไทยเนี่ยสิ่งแรกเลยน้องต้องการผลประโยชน์ถูกต้องไหมเพราะว่าถ้าไม่มีผลประโยชน์ใดๆเนี่ยน้องจะไม่มาที่นี่เลยนะครับไม่มาประเทศไทย แต่ว่าน้องมีผลประโยชน์ที่ที่อยากจะ กอบโกยนะครับกอบโกยกลับไปที่บ้านนะครับเพราะว่าน้องพูดคำหนึ่งว่าถ้าบ้านเขาเจริญถ้าบ้านหนูเจริญก็ก็คงต้องกลับไปแล้วไม่คงไม่อยู่ที่นี่หรอกเนี่ยมันหมายถึงว่าน้องต้องการผลประโยชน์มากกว่าสิ่งอื่นใดนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วการที่น้องต้องการผลประโยชน์พอน้องได้ประโยชน์แล้วเนี่ยควรที่จะนะครับระลึกถึงว่าที่นี่เป็นแหล่งทำมาหากินพูดง่ายๆที่นี่คือหม้อข้าวหม้อหนึ่งอ่ะ หม้อข้าวหม้อหนึ่งแล้วหม้อข้าวนี้คนพม่ากินกันเยอะหลายคนเพราะฉะนั้นการที่คุณได้อยู่ได้กินนะครับในผืนแผ่นดินนี้เนี่ยต้องสำนึกหน่อยว่าสำนึกบุญคุณก็ได้นะครับหรือว่าตระหนักก็ได้ในเรื่องของการใช้ชีวิตต่างๆที่อยู่ที่นี่แล้วมีความรู้สึกว่าเออเราอ่ะได้ทำประโยชน์ให้กับที่นี่บ้างไหมนะครับต่อให้ไม่ทำประโยชน์ให้กับที่นี่ในประเทศไทยคุณก็ต้องไม่สร้างเรื่อง ไม่ดีหรือเรื่องเลวร้ายให้กับประเทศไทยนั่นแหละคุณจะอยู่ประเทศไทยได้นานนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากด้วยกันแล้วกันไม่รู้ว่าเพื่อนๆเองนะครับมีความคิดเห็น ตรงกันไหมหรือว่ามีความคิดเห็นแตกต่างไปอย่างไรนะครับสามารถแสดงความคิดเห็นของเพื่อนๆมาได้กับสำหรับคลิปของน้องเขาหรือว่าวิธีการพูดของน้องเขาด้วยนะครับผมเชื่อว่าน้องพยายามที่จะพูดในทางที่ดีเพราะว่าน้องเขาคงกลัวนะครับกลัวอีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าน้องไม่ได้ทำผิดอะไรการที่น้องออกไปดำเนินชีวิตภายนอกเนี่ยน้องจะกลัวอะไรครับถ้าน้องทำผิดน้องถึงได้กลัวที่จะออกไปข้างนอกใช่ไหม เพราะฉะนั้นแล้วถ้าน้องไม่ได้ทำผิดอะไรอย่ากลัวครับน้องมีเอกสารครบทุกอย่างมีวัตถุประสงค์มีงานนะครับแล้วก็ มีความซื่อตรงนะครับต่อสิ่งที่ทำอยู่นะครับโดยที่ไม่ได้มีการคดโกงหรือทำผิดอะไรเนี่ย ก็คิดว่าไม่น่ามีปัญหาน้องก็สามารถที่อยู่ประเทศไทยได้อย่างมีความปกติสุขอย่างแน่นอนนะเอาล่ะเพื่อนๆสามารถแสดงความคิดเห็นมาได้ภายในช่องแสดงความคิดเห็นภายใต้คลิปวิดีโอนี้ให้ด้วยกันแล้วกันนะครับไม่อยากจะพูดให้มันยืดยาวมากไปกว่านี้เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปลาไปก่อนสวัสดีนะครับ